มาแล้วครับ อ่าวันนี้นะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลา สวด ในรูปแบบนะครับหมายความว่าไม่ได้มีเวลามานั่ง ใช้ระยะเวลาสวดนานๆหรือ สำหรับบางวันที่ เวลาไม่เอื้ออำนวยในการสวดมนต์อย่าง เป็นจริงเป็นจังอย่างในรูปแบบนะครับ วันนี้มาดูกันว่า หาก วันหนึ่งวันใด หรือช่วงเวลาหนึ่งช่วงเวลาใด ไม่มีเวลา สวดจักรพรรดิ อย่างเป็นทางการอย่างเต็มรูปแบบ อย่างน้อยที่สุดต้องทำอะไรบ้างครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับ เป้าหมายในการปฏิบัติหรือในการสวดจักรพรรดิ ประการสำคัญประการแรกเลยก็เพื่อการ ภาวนานะครับเพื่อการเจริญสติ เพื่อการสร้าง หรือพัฒนาให้สติเรามี ที่เกาะมีที่เกี่ยว แล้วก็สตินี้จะนำไปสู่ สิ่งต่างๆที่ดีในชีวิตนะครับ ดังนั้นแล้วหาก คุณ ไม่มีเวลา สวดจักรพรรดิหรือภาวนาพระคาถาจักรพรรดิแบบว่า ตื่นมาต้องนั่งสวดเวลา เอ่อหนึ่งร้อยแปดจบนั่งสวดครึ่งชั่วโมงนั่งสวดยี่สิบเอ็ดจบเก้าจบอะไรใดๆก็แล้วแต่นะครับ หากไม่มีเวลาแบบนั้น และโจทย์สำคัญคือการเจริญสติใช่ไหมครับ เมื่อคุณไปทำกิจกรรมต่างๆ กิจวัตรต่างๆก็ขอให้นำเอาบทสวดนี้ไปใช้ชีวิตด้วย <coughs> บอกอย่างนี้เลยคือ ถ้าคุณจะไปทำงาน ในเมื่อไม่มีเวลานั่งสวดใช่ไหมก็จงเอาบทสวดเนี่ยไปทำงานด้วย หากคุณไปออกกำลังกายไปทำงานบ้านก็จงเอาบทสวดเอาคำภาวนานี้ ไปทำงานบ้านไปออกกำลังกายด้วย เช่นถ้าต้องวิ่งใช่ไหมไม่เมื่อไม่มีเวลานั่งสวดใช่ไหมก็จงเอาบทสวดไปภาวนาระหว่างวิ่ง หลายคนทำนะผมก็เคยทำแต่ระยะหลังมาไม่มีเวลาแล้วก็ไม่ได้ ไป วิ่งแต่ใช้ได้และ work ด้วย เอาบทสวดไปภาวนาระหว่างทำงานบ้าน ถูบ้านซักผ้ารีดผ้าก็ภาวนาในใจ ไม่จำเป็นจะต้อง <coughs> ภาวนาออกเสียงก็ได้ไม่จำเป็นต้องสวดออกเสียงก็ได้สวดในใจก็ได้เวลาขับรถก็ภาวนาระหว่างขับรถในใจก็ได้ ให้อย่างน้อยที่สุด เอาสติไปเกาะไปเกี่ยวกับบทสวดไว้ เสมอเพื่อเป็นการเจริญสติเพื่อเป็นการมีที่ยึดเกาะที่ดีนะครับ ข้อแรกคือหากไม่มีเวลานั่งสวดอย่างน้อยก็จงเอาบทสวดไปอยู่ในกิจวัตรประจำวันของคุณ ทำได้มากทำได้น้อยก็ขอให้ได้ทำเรื่อยๆแต่เคล็ดลับสำคัญนะครับเคล็ดลับสำคัญในการที่เราภาวนาระหว่างวันเนี่ยนะครับก็คือ ให้ เมื่อใดก็ตามที่ เราภาวนาหรือเรานึกถึงบทสวดนั้นก็ให้นึกถึงคำคำนั้นคือนะโมก็นะโม พุทธายะก็ให้นึกถึงคำว่าพุทธายะหรือนึกเป็นตัวอักษรหรือให้นึกถึงประโยคหรือคำคำนั้นไว้เพื่อเป็นการ มีตัวเกาะมีตัวเกี่ยวเป็นการ เพ่งหรือเป็นการภาวนาในคำคำนั้น นะครับ ข้อแรกข้อที่สองคือหากไม่มีเวลาสวด ไม่มีเวลาภาวนาภาวนาบ้างอ่ะข้อแรกละอาจจะภาวนาบ้าง ไม่ภาวนาบ้างแต่ให้บทสวดบทคำภาวนาอยู่ในชีวิตแล้วใช่ไหมข้อที่สองก็คือ อย่างน้อยที่สุดให้พยายามตามดูตามรู้ตนเอง ตามดูตามรู้ตนเองหมายความว่า ให้พยายามกำหนดสติดู ในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน โดยหลักคือการกำหนดรู้ลมหายใจ ตอนนี้ผมกำลังนั่งอยู่กับคุณอยู่ใช่ไหมครับผมก็จะรู้ว่าลมหายใจอยู่ที่ปลายจมูก อันนี้มันอาจจะยากนะครับแต่เป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มาก อย่างแรกที่อยากให้แนะนำในการกำหนดรู้คือรู้ลมหายใจ เวลาเรานั่งรถขับรถก็ให้รู้ว่าลมหายใจมันออกมา เราสูดหายใจเข้า ให้ตามดูตามรู้ว่าเออมันเป็นอย่างนี้เวลาเรา หัวเราะ เอิกอาร์กเนี่ยโอ้ หัวใจมันตึกตักตึกตักลมหายใจมันก็ฟึดฟัดฟัดหรือเวลาโมโหก็คล้ายๆกัน โอ้มันร้อนมันหน้ามันหมด รู้ว่าอาการมันเป็นยังไงพยายามรู้ทัน สภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองโอ้มันมีรถปาดหน้าเราตอนนี้ เราก็โหรู้ทันกำลังจะด่าก็รู้ทันว่าเออ มึงนี่ใจร้อนจังเลยนะเออ เหมือนคุยกับตัวเองอะครับพูดง่ายๆคือเหมือนคุยกับตัวเองอะคือโอ้นี่กำลังจะโมโหเหรอ โอ้ไม่สงสารตัวเองเหรอ หรือกำลังนึกถึงเรื่องไม่ดีอยู่ อันแน่ กำลังโมโหเหรอกำลังจะนินทาเหรอ พยายามตามดูตามรู้สภาวะตัวเองที่เกิดขึ้นในใจ ที่จะพูดออกมาการที่ตามดูตามรู้เนี่ยมันจะเป็นการ ช่วยคุณในจังหวะฉุกเฉินต่างๆหรือช่วยให้จังหวะชีวิตของคุณมัน มันเป็นไปด้วยสติมากขึ้น เหมือนบางทีถ้า เราไม่ได้ตามดูตามรู้ไม่ได้คิดตามเราจะเผลอทำอะไรที่มันเลยเถิดซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์มากนะครับ เนาะอย่างอย่างที่สองละอย่างแรกก็คือเอาบทสวดเข้าไปในชีวิตประจำวันอย่างที่สองคือพยายามตามดูตามรู้ ตนเอง เสมอๆอย่างที่สามคือ หาก คุณไม่ได้สวดอย่างเป็นทางการหรือสวดบ้างไม่สวดบ้างสวดในชีวิตประจำวันแล้วก็ตามดูตามรู้และอย่างที่สามคือสำคัญมากพยายามยกระดับศีลตัวเองขึ้นมาครับค่อยๆทำไปนะครับบางท่านก็มีข้อติดขัด อะไรอยู่ ก็ ก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีความพยายามแหละแต่มันก็จะมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างอยู่แต่เชื่อเถอะว่าวันหนึ่งจะรู้ว่าการที่เรารักศีล มากกว่ารักตัวเองมันจะเป็นประโยชน์มากนะครับก็ เหมือนเวลาเราเราพูดเรื่องนี้เรื่องของการที่ถ้าไม่ได้สวดอย่างน้อยต้องมีอะไรบ้างต้องมีศีลนะ ให้ลองนึกอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าการออกกำลังกายเนี่ย มันเป็นสิ่งจำเป็นมากๆแต่ถ้า เราไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายเราควรจะทำอะไรบ้างใช่ไหมครับการออกกำลังกายเป็นการดูแลสุขภาพรูปแบบหนึ่งถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายทำเราควรทำอะไรบ้างแน่นอนอ่ะเราก็ต้องรักษา กิจวัตรประจำวันไม่ไป รับเอาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาไม่พยายามไปทำลายสุขภาพโดยการที่ บริโภคสิ่งที่มัน เสียสมดุลสุขภาพพยายามไม่ เครียดใช่ไหมครับ การรักษาศีลก็เหมือนกันครับถ้าเราไม่มีโอกาสที่เจริญสติในการภาวนาแล้ว ก็พยายามรักษาสภาวะต่างๆให้มัน มีคุณภาพคือไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียนสัตว์ไม่พยายาม พูดจาโกหกไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่ ดื่มสุราทำเครื่องทำลายสติ ใดๆก็แล้วแต่ การพยายามรักษาศีลก็จะเป็นการรักษาตนเองด้วยแล้วก็พยายามรักษาบุญที่เรามีด้วยนะครับนี่เป็นอย่างที่สามอย่างที่สี่คือ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยครับให้รักษาอารมณ์ดีๆไว้ นอกจากรักษาอารมณ์ดีๆยิ้มยิ้มไว้นะครับก็พยายามไม่ไปสร้างกรรมอื่นๆในระหว่างวัน นะครับ โดยสรุปรวมความทั้งสี่ข้อนี้เป็นข้อที่อยากจะบอกว่า ที่เป็นข้อคิดของวันนี้เนาะหากคุณไม่มีเวลาในการสวด อย่างเป็นรูปแบบอย่างน้อยที่สุดนะครับให้พยายามเอาบทสวดเข้าไปในชีวิต ตามดูตามรู้มีสติอยู่ตลอดเวลา พยายามรักษาศีล แล้วก็พยายามรักษาใจรักษาอารมณ์ให้ดีๆไว้ สำคัญคืออย่าไปสร้างกรรมชั่วหรืออย่าไปสร้างบาปให้กับตัวเอง แล้วการที่เราปฏิบัติแบบชิลๆแบบมี ชีวิตประจำวันโดยมีจักรพรรดิอยู่ในชีวิตเนี่ยก็จะสามารถทำให้มีคุณภาพได้แม้ว่าไม่มีเวลานั่งสวดนานๆสวดเล็กสวดน้อยแต่ทำทั้งสี่อย่างนี้รับรองว่าก็ยังสามารถสร้างคุณค่าให้ชีวิตสร้างบุญกุศลและยังได้อานิสงส์ของบทสวดอยู่อย่างแน่นอนครับก็ประมาณนี้แหละ โชคดีจ้า